อ่ะหนาวไหมอ่ะเดินหนีเลย <laughs> มี่ใหญ่เดี๋ยวหาตัวใหม่เอาไปไว้ตรงไหนหมดก็ไม่รู้แอบดูเหรออ่ะเปิดม่านไม่ดูไม่ต้องแอบดูหนาวไหมหนาวไหมลูกอากาศเย็นเย็นดูพี่เขาทำงานเหรอลูกดูก่อสร้างเขาทำงานเขาทำอะไรกันนะโอ้เขาทำอะไรกันนะโอ้ยเห็นเขาทำงานใหญ่เลยดูเขาทำงานฝั่งนู้นใหญ่เลยโอ้ยดูเขาทำงานใหญ่เลยเขาทำอะไรกันโอ้ยเห็นเขาทำงานแฝงหางยังเห็นหลังเธอก็อยากจะเห็นหน้าเธอหน้าเธอเป็นยังไงนะอ่าโอเคอุ่นแล้วอุ่นแล้วมีเสื้อใส่แล้ว <laughs> อารมณ์ไม่ดี <laughs> อารมณ์ไม่ดีเหรอใส่เสื้ออุ่นๆนะลูกนะที่นอนประจำตำแหน่งนอนกระดิกหางด้วยเอา <laughs> ไม่พอใจอะไรนะมิมิจังมิมิจังไม่พอใจอะไรจ๊ะลุกไปได้นะลุกไปได้นะนอนเฉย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 เลยเหรอโอ้โอเคยังคะใส่เสื้อสวยจังเลยใส่เสื้อสวยจังเลยฮะโอเคยังโอเคยังว้าวเอานอนเลยไงที่นอนนอนได้เลยค่ะปูไว้ให้นอนเลยเต็มที่เลยค่ะเอามองอะไรมองหา maru จังเหรอโอ้ maru จังใส่เสื้อเหมือนมิมี่เลยใส่เหมือนกันเลยแม่ลูกใส่เหมือนกันเลย maru จังแอบมองอุ่นแล้วนะอุ่นแล้วเธอก็ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อหรอกเธอชอบเย็นๆเดี๋ยวมันจะเป็นหวัดนะเปิดหน้าต่างให้นิดนึงให้ลมเข้ามาหน่อย ทำไม <laughs> เดินไม่เป็นนะค่อยๆขยับ ขยับขยับมาเรื่อยๆ ในนี้ไม่ค่อยหนาวหรอก แต่ให้ใส่ไว้หน่อยนะ ใส่ไว้นิดนึงนะ ดูก่อสร้างเขาทำอะไรนะฝั่งตรงข้าม กระโดดไป อยากไปอยู่ตรงไหนก็ไปปิ้ง จัมปิ้ง เสื้อ <laughs> เสื้อไม่ได้